Anko sta ana ya go blow sada. Oke, keep sih, kita. Om. Hah? ออนั่นแล้วอโดดลงน้ําเลยอวันเไปอักร้วเอาไปทาให้น้องด้วยลูกเอาปืนไปใส่น้ําให้น้องด้วยภูมิแดดดีค่ะมือนี้แต่ว่ามันล่มนิดๆอะค่ะสําหรับพลังกับหอดเลยแ่ละค่ะอากาศดีค่ะแม่ปู่กันยังว่าหนาวอยู่นิดนึงอยู่หนาวล่มเนาะค่ะต้องอยู่แดด ยายฉีดใส่มันจะโดนแม่แม่ไม่ได้พร้อมมาเล่นน้ำลูกเนาหยมือนนั่งเพ็ดไปนั่นอาบแดดไปไปลงไปว่ายเลยอ้วนเ้ยไปดูไปดูฟร์ดินไมดยีีอ่า ดีเลยดีเพ็ดเพ็ดแม่บอกว่าอย่างหนึ่งว่าอย่าไปเล่นใกล้คนอื่นเขานะอย่าไปเล่นใกล้คนอื่นเขานะมันจะรบกวนเขาเวลายิงอ่ะลูกดูกันเวลาคนเท่านอนอาบแดดอยู่มันจะโดน

เพชรเพชรไม่ไม่เอาใส่หัวห้ามเล่นฟอรลิทไม่เอาอย่าปิ้วเพชรเพชรเพชรถ้าเธอทำสูงไปมันจะปิ้วใส่คนอื่นเขาอันสเตอร์าอัลลาินตดนตรเบฮึถ้าไม่ฟังพากลับนะอย่าทำอย่างนั้นเพชรเพชรเธอเห็นไหมว่าผู้ใหญ่เขานั่งงุกหน้าดมสิตาดาอืมเบรอสั้นทินดมเหรอ Jag ska på se om ni blir Den på magen också. Så här, nu är du det på ryggen, nu på magen. Så, det är skott, och så mer skott. Okej, nu ska vi försöka pricka Vad? Ja, du är med! Alltså. Jag är där. Okay, uh -huh. det. Hello, spring. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Happy birthday to you. Day you so. He haunts.

ับ Spider สไปเดอร์แมนดินี่อย่าให้น้องน้องหนาวระวงังระวงังระวงังลูก